สวัสดีครับ ผมหมอเชน นายแพทย์เชน ชัยชาญชีพ ก็เรียนแพทย์มช.นะครับ รหัส 52 พอจบปี 6 แล้วเนี่ย ก็ได้มีโอกาสเหมือนกับสอบได้เพิ่มเป็นแพทย์เฉพาะทางต่อยอดนะครับ เป็นแพทย์ประจำบ้านที่เชียงใหม่ต่ออีก 5 ปี ในช่วงเวลานั้นอ่ะ คือผมให้คำคำนึงว่าสถานการณ์ที่มันรู้สึกว่ามันแย่ มันกดดันอะไรเงี้ยครับเขาเรียกว่า bad times ตรงเนี้ยมันจะสร้าง good people ผมก็จะมีแนวคิดที่ว่า งานหนักไม่เคยฆ่าคน แต่มันจะสร้างคนให้แข็งแกร่งขึ้น พอเย็บแผลหรือว่าทำหัตถการต่างๆเนี่ยชอบเย็บแผลสวย มันเหมือนเป็นการสร้างผลงานทางด้านศิลปะใน part ความงาม รู้สึกว่ามันเป็นการช่วยเหลือคนทางด้านจิตใจ มันเป็นการแบบพัฒนาตัวเขาด้วย มันมากกว่าแค่รักษาหาย เราอยากได้การบริการยังไง เราอยากได้ผลลัพธ์ยังไง เรามองตัวเองเป็นลูกค้า แล้วเราทำอย่างนั้นเนี่ยแหละ ให้กับลูกค้าของเราก็คือมองเหมือนเป็นคนในครอบครัวดูแล เราอยากให้ลูกค้า happy นะครับ ได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด มันก็มีคำว่าไม่มีลูกค้าไม่มีเราทำให้เกิดดร.เชนขึ้นมา ตอนแรกอาจจะมีจมูกแล้วค่อยๆ ตาค่อยๆทำหลายอย่างมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วอ่ะมันมาตันที่ตรง คนไข้อยากทำหลายอย่างใน Facility ที่ดีกว่านี้ เขาอยากแบบมาแล้วก็ make over ทีเดียวปุ๊บจบ กลับไปใช้ชีวิตทำธุรกิจต่อทำงานต่อ ก็เลยตัดสินใจมาสร้างโรงพยาบาลที่กรุงเทพ ก็เป็นแบบศัลยกรรมความงามใบหน้า เฉพาะทางด้านใบหน้า ก็เป็นถือว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทย